สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน และขอขอบคุณคุณเจ้าของลายมือที่ได้ให้ความไว้วางใจในการดูลายมือของคุณในครั้งนี้ คุณผู้หญิงที่เกิดวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2523 นั้น คุณยังอยู่ในช่วงท้ายปลายปีของปีมะแมอยู่ หากคุณนับตามปีเกิดของสากลนั้น คุณจะเข้าใจว่าคุณเป็นคนปีวอก แต่การเป็นคนปีแพะที่เกิดวันพฤหัสนั้น กลับมีข้อที่ดีกว่า เพราะเป็นวันดีที่จะมีคนปกป้องคุ้มครองให้คุณพ้นภัย เพียงแต่คุณจะต้องขยันทำมาหากินด้วยลำแข้งของตัวเอง และต้องเป็นที่พึ่งให้กับตัวเอง หากคุณทำได้เช่นนั้น คุณก็จะมีชีวิตที่มีความมั่นคงได้ และเส้นชีวิตในมือข้างขวาของคุณก็แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า คุณเป็นคนที่รู้จักเอาตัวรอดได้ดี บวกกับเส้นวาสนาที่จะต้องสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองอีกด้วย นี่จึงเป็นโชคชะตาที่จะต้องต่อสู้ จึงส่งผลให้คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจ และเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค และคุณสมบัติเหล่านี้ก็สามารถนำมาตอบคำถามของคุณได้เลยว่า การงานการเงินของคุณจะดีขึ้นเป็นลำดับ ตั้งแต่อายุ 40 41 กับ 42 ปีของคุณนั้น ทั้ง 3 ปีนี้เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตดำเนินไปได้ดีอยู่นะครับ แต่เมื่อเข้าปีที่ 42 ถึง 43 นั้น จะเป็นปีที่ 1 ปีเต็มคุณอาจมีปัญหากับการงานการเงินได้ แต่ปัญหาเหล่านี้หากคุณตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ไม่ใช้จ่ายเกินไปตั้งแต่วันนี้ ปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้นครับ คุณควรอดใจรอให้ผ่านปีที่ 44 ไปสัก1 เดือนเสียก่อนนะครับ จากอายุ 44 ไปถึง 48 นี้ก็จะเป็นเวลาที่คุณสามารถฟื้นตัวได้อีกครั้ง ก็ขอให้คุณตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ เพราะชีวิตของคุณที่ผ่านมานั้นได้ผ่านเรื่องยากๆมามากแล้ว และกำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นตามมา และเส้นวาสนาของคุณก็แสดงออกมาว่าคุณมีวาสนามาจากหลายทางอยู่ด้วย และที่คุณถามมาว่าลายมือแบบนี้จะมีโอกาสได้ไปทำงานต่างประเทศหรือไม่ นี่ก็ไปตรงกับเส้นวาสนาในมือข้างขวาที่มีความเกี่ยวข้องกับการเดินทาง เกี่ยวข้องกับคนต่างถิ่นต่างแดน เพราะเส้นแสดงให้เห็นว่ามีความเคลื่อนไหวอยู่ ที่เส้นวาสนามองเห็นเป็นเส้นที่ทำมุม 45 องศากับเนินจันทร์ กับเส้นเดินทางขนาดเล็กที่อยู่ด้านนอก ทั้งสองสิ่งนี้ยังเกี่ยวข้องไปถึงกับการได้พบกับเพศตรงกันข้ามที่เป็นคนต่างชาติต่างภาษาอีกด้วย เพราะฉะนั้นที่คุณถามมาว่าคุณจะมีคู่แท้หรือไม่ เป็นคนไทยด้วยกันหรือคนต่างชาติ คำถามเหล่านี้จะมีคำตอบออกมาแบบนี้นะครับ ให้คุณสังเกตเส้นใจของมือข้างซ้ายจะเห็นได้ว่ามีปลายด้านล่างมาตัดกับเส้นชีวิต เมื่อใดที่เส้นแสดงออกมาแบบนี้ย่อมมีความหมายว่า มีความผิดหวังเกิดขึ้นกับชีวิตคู่ที่ไปกันไม่ได้ หรือมีอันต้องแยกทางกัน หรือบางคู่อาจหนักถึงการหย่าขาดจากกันไปเลยก็มี ส่วนในมือที่มีความเป็นไปได้ในเรื่องคู่ของคุณนั้น ถ้าหากเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณไปแล้ว การมีคู่ครั้งต่อไปจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำสอง แต่คุณจะต้องได้กับคู่คนใหม่ที่เคยเป็นม่ายเหมือนกัน และอีกหนึ่งความหมายก็คือ คุณอาจจะไม่พบเจอกับเพศตรงกันข้ามที่ถูกใจอีกเลยก็เป็นไปได้ เพราะในมือข้างขวาเป็นเส้นใจที่วิ่งตัดผ่านฝ่ามือ เป็นเส้นที่ไม่ส่งเสริมเรื่องคู่ แต่กลับมีผลดีกับการทำงานของคุณมากกว่า เพราะเป็นเส้นที่แสดงถึงสติปัญญากับความสามารถพิเศษของคุณ และคุณก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงอีกด้วย สำหรับเรื่องนี้อาจารย์ขอแนะนำคุณว่า คุณควรปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่านะครับ อย่าไปนึกถึงมันมากจนเกินไป เพราะคุณมีคนที่จะต้องดูแลเอาใจใส่ให้ดีที่สุดก็คือลูกที่กำลังโตวันโตคืน และลูกคนนี้ก็จะไม่ทำให้คุณแม่ผิดหวัง เพราะเป็นลูกสาวที่เกิดปีมะเมียเป็นคนวันอาทิตย์ที่มีอำนาจวาสนา และลูกจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่แม่ได้พึ่งพาอาศัยอีกด้วย นี่จึงเป็นเหตุผลที่อาจารย์แนะนำให้คุณให้ความสำคัญกับลูกมากกว่าสิ่งอื่น และอีกหนึ่งคำถามที่เกี่ยวกับโชคลาภที่คุณอยากรู้ว่าคุณจะมีกับเขาหรือไม่ อันที่จริงแล้วคุณมีโชคลาภที่เป็นเครื่องหมายหลักฐานเกิดขึ้นกับเส้นชีวิตทั้งสองมือ และโชคบนตำแหน่งนี้อาจเป็นบ้านที่อยู่อาศัย หรือเป็นมรดกที่ไม่ได้มาเป็นเงินสด แต่เป็นที่ดินเป็นสวนเป็นนาเป็นไร่ ที่คุณจะสามารถนำไปต่อยอดทำมาหากินได้ และที่คุณสงสัยว่าคุณจะได้รับมรดกหรือไม่นั้น คุณก็จะได้คำตอบนี้มายืนยันได้นะครับ ว่าคุณมีโอกาสได้รับมรดก และเนินพฤหัสในมือข้างขวานี้ก็แสดงให้เห็นโชคจากการทำงานด้วย โชคจากการทำกิจการของตัวเองอีกด้วย เราจึงสามารถสรุปได้เลยว่า ลายมือของคุณจะทำได้ทั้งการเกษตรและการค้าขาย เพราะเป็นมือขวาที่มีเนินพุธขนาดใหญ่ให้การส่งเสริมดี บนเนินอาทิตย์กับเนินเสาร์ก็มีเครื่องหมายที่แสดงถึงความสำเร็จให้เห็น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนินเสาร์เองเป็นเนินที่เห็นขึ้นชัดเจนมาก จึงสรุปได้เลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้อีกครั้ง และความสำเร็จนี้จะมาจากฝีมือของตัวเองด้วย ก็อยากให้คุณตั้งใจนะครับ ในช่วงอายุ 44 ถึง 48 ปีนี้ เป็นเวลาที่ยาวนานพอสมควรที่คุณจะตั้งตัวได้ แต่สิ่งเดียวในมือของคุณที่เห็นเป็นอุปสรรคก็คือ การใช้จ่ายที่มีเงินออกไปมากพอสมควร หากเป็นการใช้จ่ายไปในการเรียนของลูกก็ต้องยอมรับว่านี่มีความจำเป็น แต่ถ้าหากเป็นสิ่งอื่นที่มีความจำเป็นน้อยกว่า ก็ต้องทบทวนใหม่ วางแผนใหม่ให้ลงตัวนะครับ และสุดท้ายอาจารย์จะให้ข้อคิดให้คุณไปนึกทบทวนอีกครั้งเกี่ยวกับการทำงานนะครับ หากคุณคิดจะไปทำงานต่างประเทศ ก็ควรจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ไม่เป็นหนี้นะครับ และงานที่คุณสมัครไปทำนั้น คุณควรมีความรู้ความชำนาญแล้วหรือไม่ อย่าเพียงแค่เชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ และถ้าหากคุณไม่ได้ไปทำงานต่างประเทศ คุณก็ยังมีดวงของคนที่ทำการเกษตรได้ดีอีกด้วย และคุณจะได้ดีกับอาชีพนี้ด้วยครับ นี่เป็นคำแนะนำที่อาจารย์มีให้นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะต้องสุดแล้วแต่คุณจะตัดสินใจ และนอกจากคำแนะนำดีๆที่อาจารย์มีให้คุณแล้ว พวกเราทีมงานทุกคนก็จะคอยเป็นกำลังใจให้คุณ ให้คุณมีพลังอันยิ่งใหญ่เพื่อที่จะก้าวไปให้ถึงฝันให้ได้นะครับ และจะขออวยพรให้คุณจงประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่คุณมุ่งหวังตั้งใจ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองด้วยเถิน ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม